สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีวันนี้ก็
สวีดัต
สวัสดีฮะ
ช่วงช่วย
บะ
เย็นๆแก่ๆ <laughs> วันที่23
23อะไร23วันนี้ก็
23
เป็นอีกวันหนึ่งเนาะที่เราจะไปทำการแสดงกันที่เพชรบุรี
เด็ก พีบูเลต
ตัดใหม่
ตัด
ไม่ใช่เพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรี
ไม่ใช่ จังหวัดเพชรบุรีหาดเจ้าสำคัญ
สำราญ
ลาน
วันนี้ก็มากับทีมงานนะครับ ทีมงานช้างซังเชิญยิ้มเหมือนเดิม แต่ว่าเราก็มาอยู่กับคันนี้นะฮะก็หลังจากที่เราได้สูญเสียบุคคลสำคัญในทีมงานเนาะไปแล้วเนาะ ก็ขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาให้เกียรติรับชมคลิปที่ผมลงไปเนาะเป็น FC เป็นลุงแน้นมั่งอะไรมั่งก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผม แต่หลังจาก
เอา
เราก็สูญเสียลุงแน้นไปแล้วนะครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วนะใช่ไหมคุณเตี้ย
ครับ
หลังจากที่เราฌาปนกิจศพหรือว่าเผาศพนั่นแหละไปแล้ว
ส่งแกขึ้นสวรรค์ไปเรียบร้อยแล้ว
ไปเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปก็เหลือแต่พวกเรา
พวกเราก็ต้องดำเนินการต่อ
ต้องดำเนิน ทำงานเหมือนเดิมปกติ
เหมือนเดิม
นะครับ ขาดแค่
คนอยู่ก็สู้กันต่อไป
ลุงแน้นแค่นั้นเองแต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะครับ
ครับครับผม
ครับ
ก็โอเคตามการเวลาเนาะอะไรอย่างลุงแกก็อายุเยอะนะอย่างที่บอกอะ่ะ
ไปก่อนไปหลังทุกคนต้องไปเหมือนกัน
ครับ
วันนี้เราจะไปหาดเจ้าสำราญนะครับ วัด ดอนบ้านใหม่ วัดดอนบ้านใหม่นะครับ ที่ เพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาถามความรู้สึก คุณเตี้ยสักนิดหนึ่งนะว่าที่
หลังจากที่
อยู่ ตั้งแต่เริ่มต้นหรืออะไร เพราะว่าคุณเตี้ยเนี่ยเขาอยู่กับลุงแน้นมานมนานมาก คืออยู่ก่อนผมอ่ะผมเนี่ยเพิ่งมาอยู่เมื่อ15 ปีหลังนี่เอง ที่อยู่ด้วยกันมา แต่จริงๆผมก็เคยเล่นกับลุงแน้นตั้งแต่สมัยอยู่กับบุญชู พี่บุญชูพ่ออาไทยอ่ะบุญชูเชิญยิ้มอ่ะ ยุคหนึ่งเคยอยู่กับแกเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้คุ้นเคยอะไรกันมากมาย แต่ก็มาคุ้นเคยเมื่อ15 ปีหลัง แต่เดี๋ยวจะมาสอบถามคุณเตี้ยเนาะ คุณเตี้ยรู้สึก เป็นไงมั่งใจหายไหมหรือว่ายังไงที่ว่า วันหนึ่งเนี้ยเนาะ
ก็หายใจอยู่
ใจหาย
เอาใจหาย
ลุงแน้น คือ
ลูกแน่
จริงๆเดี๋ยวผมจะเล่าอย่างนี้ก่อน สมาชิกของคณะเนี่ยช้างซังเชิญยิ้มเนี่ยจริงๆเมื่ออดีตมันเป็นทีมงานของหนุ่ยซัง ซูเปอร์แคะหรือว่าหนุ่ยซังเชิญยิ้ม
ครับ
นะครับ แล้วก็ซึ่งมีลุงแน้นเนี่ยที่คนที่เสียชีวิตไปล่าสุดเนี่ยแล้วก็มีคุณเตี้ย
ครับ
ก็มีแล้วก็มีคุณ
เกต
คุณเกเกตเกโล
เกต ตัวเล็กนะ
เรื่อยๆที่
แล้วก็แล้วช้างซังสารซังอะไรต่างๆนานานะครับหัวตุ้ม
อ่า
จานตุ้มกีกี้อะไรพวกเนี้ยเขาก็
จันนอง
อยู่มาก่อนนะครับ
อืม
คราวนี้คือชุดเนี่ยเป็นชุดเดิมๆแต่ว่า พี่หนุ่ยไปเสียก่อนแล้วนะตอนนั้นก็ป่วย
เสียก่อนแล้ว
หัวหน้าไปก่อน
หัวหน้าทีมแล้วก็เราก็เอาทีมช้างซางก็เอาทีมมาดูแลต่อ
อ่า
แล้วก็คุณเกตก็เพิ่งเสียไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ครับ
นะครับไวเนาะ2 ปีแล้วนะเตี้ยนะ
ไวไวไวพ่อผมยังไวเลย 10 ปี
ถือว่าไวนะ2 ปีแล้วนะเตี้ยนะที่เราไปกัน
ผมคุณเกต ครับคุณเกตก็ไปแล้ว
เกตไป2 ปีแล้ว ลุงแนนก็เพิ่งไป
ลงไป
คุณเตี้ยอยู่กับทีมงานชุดอย่างลุงแนนกับอะไรเงี้ยมาแต่ก่อนเนี่ยคือนานแล้วใช่ไหม
นานแล้ว
นานมาก
เล่นเจ็บทุกมุก มุกโยนปี๊บมุกแจกโน้ต
นี่คือมุกหลัก
มุกไอ้ข้าว
มุกสามมุกเนี่ยคือมุกประจำ
มุกประจำของหนุ่ยซัง
ที่ว่าลุงแนนก็ต้องเล่นเป็นตัวแบบ
ตัวแจก
ผู้หญิง
เป็น
โน้ตแจกโน้ต
แจกโน้ต แล้วก็มีถ้าไอ้ค้าวนี่ก็เป็นนางเอก
เป็นนางเอก
ใช่ฮ่าฮ่าเป็นนางเอก
ถ้าเป็น มุกโยนปี๊บก็เป็นชาวบ้าน
ใช่
อ่า
นั่นแหละ
เฮ้ยแต่ชอบมุกโดยพีว่ะ
แล้วลุงแนนเนี่ยเขา คือเขามาอยู่กับคุณเตี้ยนี่คือก็ตั้งแต่ยุคก่อนแรกๆเลยเนาะ
ครับ
แล้ว อยู่กันมานานใช่ไหมคือขากลับบ้านอะไรก็ต้องกลับด้วยกัน
อยู่กันมานานครับ
นานมากอ่ะนานจนแบบ
นานมากนอนด้วยกันครับนอนห้องเดียวกันครับแล้วก็กลับบ้านด้วยกัน
เออ เออ อ่า
ขับ รถสองแถวแต่
ล่าสุด
อืม
ก่อนนี้ขับรถแท็กซี่นะ
นอนที่สุรินทร์นี่ ก่อนแกเสียนอนที่
อืม
แล้วก็
สุรินทร์นี่
มาหลังๆมาก็
ถึงจะ
ขับรถไฟฟ้าครับมาจะ
ไปต่างจังหวัดก็ต้องนอนห้องเดียวกัน
ห้องนอนเดียวกันครับ
ใช่ส่วนมากนะ
เพราะว่าไอ้เวลาผมนอนผมก็นอนโกนแกจะไปดูดบุหรี่แกไม่ค่อยนอน
ส่วนมากจะ ไม่ค่อยนอน
ไม่นอน
แกเป็นคนหนาวแกเป็นชอบปิ
คนขี้หนาวไม่
หนาว
ดแอร์
ค่อยเปิดแอร์เออชอบปิดแอร์
เพราะว่าไปนอนกับคนอื่นไม่ได้
อ๋อ
ปิดแอร์ <laughs> ปิดแอร์เขา
เออ อืม
นอนกับผมอะไรก็ได้
อืม
อ่าใช่
ไม่ใช่
ก็เลยนอนกลนก็เลยลุงแนนก็เอาบุหรี่ไปให้
ปัญหา
คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นแบบนี้ไหมเตี้ยแบบ
คาบ
อ่า
สมัยแต่เก่าก็แบบนี้ใช่ไหม
แบบนี้กัน
อ๋อแต่แกก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับใครนะ
ไม่มีพิษมีภัย
เออแต่ก็เป็นแบบนี้แหละ
เออ
เออ
ไม่ค่อยยุ่งกับใครอยู่แล้ว
ไม่ค่อยยุ่งกับใครด้วยก็อยู่ข้างหลังก็แต่งหน้าแต่งตาไป
แต่งตา
อยากได้อะไรก็ค่อยเดินมาบอก
อืม
แต่ชอบสูบบุหรี่ในห้อง
เออ
แต่ลุงแนนน่ะดีดีอย่างเขาจะให้เกียรติตลก
แอร์
ครับ
ตลกรุ่นก่อนๆถึงอายุน้อยก็จริง
ครับ
เขาสังเกตเขาจะให้เกียรติคนรุ่นแบบ ทุกคนน่ะหลายๆคนเลยแหละตลกรุ่นใหญ่ๆที่ดังๆมีชื่อเสียงอ่ะ
ครับ
อายุน้อยกว่าเขาทั้งนั้นแหละแต่เขาก็ยกมือไหว้กับทุกคนน่ะ
ครับ
เขาจะอย่างนี้เลย นะครับ แต่คือ อีกหนึ่งอย่างก็คือแกไม่ได้มีอะไรนะจริงๆแต่แกกวนตีนแค่นั้นเองลุงเน้นน่ะเออนะ สไตล์แกแค่นั้นเองแค่นั้นแหละ
จะกิน จะกินอะไรก็
เตี๋ยวไม่อร่อยก็เททิ้ง
ห้าม
อืม
ไปทักห้ามไปนั้น
ใช่
เออ
แต่ถ้าแสดงอ่ะแกแสดงเต็มที่
ครับ
แกจะไม่วอกแวกไม่อะไรกับใครเลยเวลาหน้าเวทีนะสังเกตดูแก
เก๋าเก๋า
จะเล่นตามมุกตาม
ตามล็อกที่แก
จังหวะตามล็อกอะไรแกใครจะมาแบบ มาแขวะมาอะไรมากวนแกอะไรเงี้ย สังเกตหลายงานแล้วที่จะมีคนนอกมากวนนะ
มาเทเกี่ยวข้าวต้ม
ที่เมามั่งอะไรมั่ง
แกเป็นคนธรรมดาถ้าไปเล่นใกล้ๆระยองแกก็กลับเอง
อะไรเงี้ย อืม
ก็กลับมาเล่น3 วันก็กลับมาทัน
อืม อืม
เล่นเล่นแถวสระบุรี
อ่าอันนี้คือเมื่อก่อนใช่ไหมแต่ยุคหลังแล้วแกไม่ทำแล้วเนาะ
อ่าก็ ก็จะกลับไป โอเค
เออยุคหลังแกก็แก่ขึ้นเยอะ
ครับ
แกก็เลยว่าเออ
แต่ก่อนนี้แก
ก็กลับด้วยกันนี่แหละ
แต่ก่อนนี้
ก็เลยแวะซื้อกาแฟก่อน
แกจะกลับอย่างเล่นวันนี้
อ่า
วันพรุ่งนี้จะเดี๋ยวมาทัน
อ่า
มันมะรืนเล่น3 วันกลับมาทันไป
อ่า อืม
แกรู้อ่ะ
แกรู้เวลารู้อะไรก็หารถเมล์กลับก่อน
รถตู้รถเมล์กลับ
รถเมล์รถตู้อะไรก็ว่ากันไปนะ อ่ะอันนี้ ผ่านไปนะครับจากคุณเตี้ยอันนี้เดี๋ยวมาถาม คนต่อไปซึ่งได้สัมผัสลุงแนนเมื่อยังไม่นานมานี้แหละคุณต้น นะครับคุณต้นรู้สึก
อืม
ยังไงกับลุงแนนที่สัมผัสกันตั้งแต่
โอ
เล่นด้วยกันหรือ้ไปกับ
เยอะผม
จาหนูหรืออะไรก็แล้วแต่
แล้วมีมันรู้จักกันเป็นเอาง่ายเขาก็เหมือนปู่ย่าตายายเราแหละ
อืม
เขาเหมือนก็เหมือนเปรียบเสมือนพ่อเนาะแต่ว่าบางทีบางครั้งแกก็อย่างที่พี่บอยบอกว่าแกก็เป็นคนกวน
แต่เคยไปเอารถไปรับเวลาไปทำงานกับพี่หนูใช่ไหม
ๆไม่รับเออใช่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 
หนูแดนอะไรพวกเนี้ยก็เคยใช่ไหม อ่า
ไปแกก็ปกติของแกก็อย่างเงี้ยแกก็ไม่ยุ่งกับใครแกอยากกินอะไรอยากกินน้ำกินอะไร
แต่ว่าไอ้ต้นก็ดูตอนไปกับพี่หนูดูแลเขาบ้างไหมแบบ
ดูแล ดูก็ดูแลนั่นแหละ
เอาน้ำเนื้ออะไรลงนั้นอะไรเงี้ย
มาดูแลแกนั่นแหละแกก็เอาไปให้แกกินแกก็จะไปแอบเหมือนตามล็อกตามอะไรนั่นแหละพอถึงเวลาก็บอกเขาเขาก็ออกมาเหมือนตามที่เราเล่นกันนั่นแหละปกติ
อืม อ๋อ
แกไม่ค่อยเรื่องมากยังไงก็ได้
เท่าที่สัมผัสมาแล้วใช่ไหม
ใช่ทำแบบ
เท่ากับว่าคุณต้นเนี่ยก็คือเคยไปส่งอะไรด้วยอะไรต่างๆนานานั่นแหละ
โอ้หลายๆอย่างหลายอย่างหลายอย่างเจอ
ทั้งไม่ว่าจะดึกไม่ดึกหรืออะไรก็แล้วแต่
ต้องคอยแกถ้าแกบอกขอร้องให้อยู่ก็ต้องอยู่อยู่อ่ะ
อ๋อ ไม่ว่าจะไปกับทีม
ทีมไหนก็แล้วแต่สมัยก่อน
หรือทีมช้างซังอะไรเงี้ย
ก่อนจะมาประจำอยู่เนี่ยก็เป็นอย่างนี้ตลอด
อ๋อ
ก็รู้จักแกเป็น10 ปีเหมือนกันนะก่อนจะมาอยู่นี่5
อืม
ปี6 ปีนี่ก็นี่อยู่
อ่า
ก็ไปเรื่อยอ่ะแกก็ยังเหมือนเดิม
อ๋อ
แต่แกไม่ค่อยเรื่องมากหรอกแกนิสัยดีนิสัยดี
นี่ก็ เออ
ดีแต่
ถ้าเกิด ถ้าเกิดใครจับถ้าเกิดใครขัดแกน่ะแกจะกวนแค่นั้นเองใช่ไหมคุณเตี้ย
กวนกวนดื้อดื้อ
อ่าดื้อแต่ถ้าใครไม่ขัดแก แกก็จะแบบเออ
ง่าย
เอ้า
อไปด้วยง่ายๆใช่ไหม
ถามเอาเนี่ยถามกันแบบตรงๆเนี่ยในคณะ
อืม
เคยเห็นแกโมโหใครไหม แค่นั้นแหละไม่เคยนะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีนะเออ
มีแต่งอน
งอนใช่ไหมว่า
โมโหก็คืองอนแบบว่าเออไม่
เออไม่มีไม่เคยมีดุไม่เคยด่าใครเออ
ดุไม่ด่าไม่ ใช่
มีไม่มีแต่ว่าหยาบคายไม่มีกับลูกกับพวกเราเนี่ยไม่มีกับน้องๆไม่มีนะ
อ่า
ไม่มีเคยหยาบคาย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนิสัยแล้วก็คนอื่นก็แกก็ไม่มีไม่มีอย่างนั้น
ใช่
แกมันแกดีแกดีแต่ที่ว่าอย่างว่าเนาะคนเรา
อืมแต่ คนเรามัน
ก็แล้วแต่สไตล์
นานาจิตตังเนาะนะเตี้ยนะต่างคนต่างคิดต่างคนต่างชอบใครชอบมันน่ะ
ใช่ อืม
ชอบใครชอบมัน
อืมแต่แกไม่ค่อยมีปัญหาใคร
ชอบไหมชอบไหม
แหม
รู้ไหม
เออ
ชอบใครชอบมัน
แต่เวลาบอกให้เปลี่ยนเพลงแกก็จะดื้อแกไม่เปลี่ยนแค่นั้นแหละอันนี้แหละ
อ่า ใช่เพราะแก
ก็แค่นั้นเอง
คือนี่คือความคิดของแกเองว่าเพลงที่แกร้องมันได้มันขำไงอะไรเงี้ยแกเข้าใจไปแบบนั้น
เพลงนี้มันได้ มันได้ มันแกร้านเต๋าไงหัวหน้าบอก
อืม แต่ถ้าเปลี่ยนเพลงใหม่มันก็จะดูเหมือนมุกใหม่ไง
เอาเพลงนี้มันขลังอ่ะมันได้อ่ะว่ามันได้ก็คือมันได้อ่ะ
ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาถามอีกคนนึง อาจารย์ไก่ซึ่งคนเนี้ย
เป็นไงชอบซื้อขนมปัง
ก็
นึกว่าแกเป็นปลาสวาย
เห็นเป็นแบบเนี้ย แกก็เคยก็พูดง่ายๆเขาเป็นห่วงลุงแน้นนะ
เป็นห่วงหรือ
เวลาไปทำงาน
เป็นห่วงหรือมีปากเสียง
เป็นห่วงเป็นห่วง
อ๋อ
สวัสดีครับคุณไก่
เออหน้านี้
อาจารย์ไก่
อะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงคน หลัง เล่าประสบการณ์หรืออะไรความรู้สึกดีๆอะไรหรือกับลุงแน้นหน่อยว่า แกเป็นคนยังไงอะไรยังไง
ก็เป็นคน
อาจารย์ไก่ชอบดูแลชอบซื้ออะไรกินเงี้ย
เยอะหน่อยก็น่า
ชอบซื้อขนมปังให้แก
คือ
รักดีก็ไม่มีอะไรครับ
เป็นห่วง ไม่ถามจริงแบบเป็นห่วงไหมบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้กินอะไรหรือเขาไปนั่งอยู่หลังเวทีหรือไกลๆอะไรเงี้ย
เป็นห่วง ใช่ มันชอบมาขอกาแฟขอขนมปัง
อ๋อ ก็แต่เราก็คอยซื้อคอยแล้วแต่จริงๆอ่ะปากบ่น
แต่ก็ซื้อให้นั่นแหละ
แต่อาจารย์ไก่ซื้อให้ใช่ไหม
ซื้อ
อ๋อ
ซื้อก็เกรงใจแล้วก็เห็นว่าแกเป็นคนอย่างเงี้ยให้ทำไงอ่ะ
อ่า
ใช่
อ่
เออ
ก็ซื้อให้
า
ก็คือง่ายๆคือจะไปเอาอะไรกับเขาอ่ะเขาเป็นอย่างนี้อ่ะ
แก คนอายุเยอะแล้ว อืม
จะไปตีเขาเหรอจะไปด่าเขามันก็ไม่ใช่อ่ะเขาเป็นรุ่น
อืม ตีไม่ได้เดี๋ยวโดนตำรวจจับ
เออไปเขารุ่นเขารุ่นพ่อเนาะ
ดูสังขารก็น่าสงสารแล้วนะ
รุ่นปู่รุ่นย่าเนาะ
ใช่ไหม
ไม่ถามสาเหตุก่อนทำไมถึงชอบซื้อขนมให้เขาเพราะอะไร
เห็นแกเป็นปลาสวาย
อาจารย์ไก่ ฮะ
เขาอยากกินก็
เขาอยาก
ไม่ซื้ออะไรกันแล้วแต่ทำไมอาจารย์ไก่ถึงรู้สึกว่า เฮ้ย
ก็ซื้อ ให้ไป
หรือซื้อเผื่อทุกๆคนนั่นแหละ
แล้วทำไมต้องเป็นขนมปังครับ
เออ
เออ
เออแล้วทำไมต้องเป็นขนมปัง
เดี๋ยวก่อนมึงก็ถามเองดิสะกิดกูทำไมเนี่ย
เออเขาเห็นพี่พูดแล้ว
โอ้
ก็อยากกินขนมปังอ่ะ
อ่ะ โอเค
คนแก่ไม่มีฟันเลยต้องกินขนมปัง
อ๋
อ๋อ
เออแกไม่มีฟันก็เลย
อ
เออ
ซื้อขนมปังมา
ก็เอางี้บ
นิ่มๆอะไรนิ่มๆ
ทสรุปก็คือว่า อย่างที่บอกนั่นแหละก็ โอเคไม่มีอะไรแต่ว่า
แกก็ไม่มีอะไรกับใครแหละอืม
ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือ
แต่แค่ที่เรามาพูดกันเนี่ยคือเราแค่ตกใจว่าทำไมแกไปแล้วไม่เราไม่ส่งสัญญาณให้พวกเราว่าแกป่วยนะแกเออ
เขาบอกแล้วว่าเขาไม่ไปหาหมอแล้วก็
อืม
ไม่ได้แจ้งข่าวไม่โทรบอ
ไม่โทรบอก
อืม
กว่า
ใช่
เมียก็ไม่น่า จะสั่งเมียไว้ว่าไม่ต้องบอกใครอะไรนี้แหละมั้งเ
มันว่า
โทรบอกพวกนี้หน่อยนะป่วยอยู่
แต่หลักๆแล้วก็ที่รู้ก็คือหัวหน้าช้างเขารู้คนเดียวเพราะว่าเมียเขาก็โทรบอก
ขาไม่บอกเนาะเตี้ยนะ ไม่หัวหน้าช้างก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อไม่รู้วันนั้นไม่รู้เหรอว่าแกไม่สบาย
ไม่รู้ ใช่แต่ช้างมันรู้ว่าสไตล์ลุงแนนเป็นแบบนี้
อืม
ถ้าแบบอารมณ์แบบเป็นไข้ป่วยนู่นนี่นั่นซื้อยากิน
ทิฟฟี่
อ๋อ
แล้วก็มาทำงานแค่นั้นแหละ
กับพารา ทิฟฟี่พาราหน่อย
แล้วก็อะไรอีกอย่างนึงอะไรนะ
หึไทลีนอน
อะไรนะ ใช่ไหม
ไทเลนอน
ใช่
ที่ว่าวันนั้นที่เราไปลาดลีแล้วจอดรถ
ดีคอเจน
ทารินอนอะไรสักอย่างที่เขาไม่ซื้อไม่ลงไปอ่ะ
อืมเขาไม่ลงเขาไม่ซื้อ
ที่จอดให้อ่ะ นั่นแหละอ่ะโอเค ขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจพวกเรานะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณ
หลาย ๆ คลิป
ครับ
ตั้งแต่งานวันลุงแนนแล้วก็
ช่วยติดตามพวกเราด้วย
FC เข้ามาดูเยอะเลยคลิปของผมตั้งแต่แบบ
ครับผม พวกเราก็ยังสร้างความสนุกสนานให้กับทุกคนต่อไป
ถ่าย ใช่ โอเค คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับขอโทษขออภัยคำพูดวาจาไหนที่กล่าวไว้ไม่สุภาพนะครับ
ครับผม เพราะว่า ไม่สุภาพก็มันไม่ใช่นิสัยของพวกเรา
คลิปหน้า มันเป็นสันดาน
เอ้ย
คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
แล้ว อ้าวแล้วคลิปนี้อาจารย์ใหม่ไม่พูดเลย